ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ คุณทักษิณ ไม่ลงสิงคโปร์ตามที่แจ้งไว้กับตรวจคนเข้าเมืองของประเทศไทย แต่จะไปดูไบหรือไม่ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น นะครับ เพราะว่า ทุกคนไม่ใช่ทุกคนอ่ะคนหลายคนกำลังดูบน เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว นะของคุณทักษิณ เดินทางจาก ท่าอากาศยานดอนเมืองครับ ตอนเวลา หนึ่งทุ่มสิบเจ็ดนาที แจ้งว่าจะไปที่สิงคโปร์ คือทาง ตรวจคนเข้าเมืองครับผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองนะครับบอกว่า เป็นการบินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีคำสั่งห้ามออกนอกราชอาณาจักร แล้วก็ไม่มีหมายจับใดๆด้วย นะฮะ ก็อนุญาตให้บิน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนเป็นยังไงทำไมถึงอนุญาตทำไมคิดว่า ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ทีนี้ถ้าดูตาม คาดการณ์การเดินทางเนี่ยนะครับ ถ้าเที่ยวบินเนี่ยไปถึงสิงคโปร์เนี่ย ก็จะถึงประมาณ สามทุ่มสิบนาที คือเดินทางออกจากดอนเมืองเนี่ยหนึ่งทุ่มสิบเจ็ด จะต้องถึงสิงคโปร์ประมาณสามทุ่มครึ่ง แต่ว่าพอมีการตรวจสอบจาก เรดาร์ Flightradar ยี่สิบสี่ วันนี้คนตามมันเยอะมากเมื่อสักครู่ผมเปิดยังยังตามได้นะครับยังเห็นอยู่นะครับ เครื่องบินคุณทักษิณเปลี่ยนเส้นทางครับ พอถึงน่านฟ้ามาเลเซียตอนสองทุ่มห้าสิบ ไม่ไปนะ นู่นอะพุ่งไปที่ มหาสมุทรอินเดีย เวลา สามทุ่มสิบห้านาที จอเรดาร์ พบว่า วนนะ วนเป็นวงกลม สองรอบ ใช้เวลาในการวนสิบห้านาที แล้วก็ เข้าสู่ทางอินเดียไป นะฮะ นี้เรื่องของ สายการบิน ก็ ต้องถามผู้รู้นะ ผมก็มีคนรู้จักอยู่บ้างก็เล่าให้ฟัง ก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันนี่ขออนุญาตอ้างอิงนะ ผมไปดูของ คุณตปนีเอียดศรีชัย เขาไปสอบถามจาก คุณเชอสารศรีสัจจังอินฟลูเอนเซอร์ด้านการบิน นะฮะ ก็คาดว่าไม่ได้ไปไหนหรอก ดูไบ สหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์ดูไบทักษิณมีบ้านอยู่แล้วไง ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ดูไบเนี่ยนะ เพราะว่าดูจากเส้นบินนะครับก็ สายการบิน ทั่วไป ถ้าจะบินไปดูไบนะครับ ต้องบินผ่านน่านฟ้าพม่าเข้าสู่อินเดีย แต่เครื่องของคุณทักษิณเนี่ย แจ้งไปทางสิงคโปร์ ก็เลยบินคือแจ้ง ว่าจะไปที่สิงคโปร์ ก็เลยบินผ่านมาเลเซีย ส่วนกรณีการบินเนี่ยนะครับคาดว่าเป็นการ บินที่บินวนนะ รอเวลาในการขออนุญาตผ่านน่านฟ้าประเทศต่างๆพอผ่านแล้ว ก็เดินทางต่อ เครื่องบินนี้สามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร คือบินได้ถึงยุโรป เมื่อกี้ผมถามผู้รู้เขาบอกว่า ไม่ต้องเติมน้ำมัน สบายสบายไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน ผู้ที่พอผู้ที่มีความรู้ด้านการบินนะ นะฮะ แล้วก็ พอสองทุ่มครึ่งครับ สองทุ่มครึ่งก็ชัดเจนนะครับว่า คุณทักกี้ ไม่ ลงจอดที่สิงคโปร์ นะฮะ แต่ว่า ถ้าจะไปดูไบ ต้องดูเอาตอนประมาณตีสอง ตีสอง ตอนนี้มันสามทุ่มครึ่ง ก็ อีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณเนี้ย ถ้าจะไปดูไบนะ ก็น่าจะถึง เวลาประมาณนั้น อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่ สรุป เวลา ที่ว่าประมาณนี้ นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มี รายงานนะครับว่าประมาณสักสองทุ่มยี่สิบสามนาทีไม่ปรากฏสัญญาณเรดาร์เครื่องบินของคุณทักษิณ นะหายไปสิบนาที นะฮะ คนติดตามแอปเนี่ยโห เป็นแสนอะ แต่เมื่อสักครู่เนี่ยผมให้ผู้ที่รู้เขาก็ ดู เรดาร์นะครับ Flight Radar ยี่สิบสี่ ยังเห็น ยังเห็นอยู่นะยังยังตามตามได้อยู่แล้วก็เห็น บินคู่กับเครื่องบินหลายลำ เครื่องบินบางลำ มี เป้าหมายไปที่ดูไบฮะ บางลำก็จะไปที่ยุโรป งั้น ผู้ที่มีความรู้เขาบอกผมว่าก็ ดูจากเส้นทางการบิน ก็ไปยุโรปก็ได้หรือไปแถบๆเนี่ย ดูไบก็ได้แต่เราคงคาดไม่ยากนะ แกคงไปที่บ้านแกนะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น นะฮะแล้วก็กำลังลุ้นกันอยู่ว่าเป็นยังไง ที่ในเชิงข้อสงสัยฮะ เอ๊ะคุณทักษิณไปได้ยังไง นะไม่ถูกคำสั่งเหรอ ทีแรกผมเอ๊ะคุณทักษิณเนี่ย เคยตอนที่ เจอเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสอง ก่อนที่ศาลจะยกฟ้องเนี่ย มีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศยกเว้นได้รับการอนุญาตจากศาล ซึ่งก็หลายครั้งศาลก็ไม่อนุญาตนะหรืออนุญาต น้อยก็ไม่อนุญาต แล้วหลังนั้นผมได้ข่าวว่ามีการ ขออนุญาตศาลยกเลิกเรื่องห้ามออกนอกราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ไม่ได้ตามว่าเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่า ก็ คุณทักษิณ ศาลเพิกถอนคำสั่งห้ามออกนอกประเทศแล้วนะครับอันนี้ พูดโดยพลตำรวจตรีเชิงรน นะฮะ จากตรวจมนตรวจมนเข้าสองเอ้ยขออภัยนะตรวจมน ขออภัยผมนี่ลิ้นพัน นะฮะผู้บังคับการของการตรวจคนเข้าเมืองนะฮะสองแถลงนะครับ บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยออกจากประเทศไทย ตอน วันนี้สี่กันยายน สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสนามบินดอนเมืองครับ รับแจ้งจากบริษัท เอ็ม เจ็ด บอกว่า มีผู้โดยสารจะออกนอกจากออก นอกราชอาณาจักรด้วยเครื่องบินส่วนตัวไปสิงคโปร์ แล้วผู้ที่แจ้งบอกว่า ชื่อทักษิณ คุณจะตื่นเต้นใช่ไหม เครื่องบินส่วนตัวแล้วตรวจสอบรายชื่อชื่อทักษิณ นามสกุล ชินวัตรโอ้โห มันต้องตื่นเต้นสิครับ เพราะว่า เราก็ย่อมรู้ว่าสถานการณ์การเมืองณเวลานี้ คดีที่มันงวดเข้ามาอย่างนี้ แล้วอย่างที่พูดตอนต้นว่ามันไม่มีผลดีของทักษิณก็ต้อง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่า ก็ พอรับแจ้ง นะฮะ แล้วก็บอกจะไปสิงคโปร์ นะฮะ ก็ เลยให้เจ้าที่มาตรวจสอบข้อมูล ก็พบว่าเออใช่คุณทักษิณจริงด้วย ใช่คุณทักษิณ แล้วก็ไม่มีคำสั่ง ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร และไม่มีหมายจับคดีอาญาด้วย ก็ไม่มีไม่มีอะไรต้องกักตัว นะศาลไม่ได้ห้ามออกคือยกเลิกละคำสั่งออกนอกราชอาณาจักร ไม่มีคดีหมายจับอาญา ท่าน ผู้บังคับการก็บอกว่า ไอ้เรื่องหมายห้ามออกนอกราชอาณาจักร ที่อัยการฟ้องเนี่ยครับ ใน คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ มีหนังสือศาลอาญาที่จุดจุดจุดลงวันที่ยี่สิบสองสิงหาสองห้าหกแปด แจ้งเพิกถอนคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเรียบร้อยแล้ว พอตรวจพบว่าไม่มีปัญหา ไม่มีหมายจับไม่มีคำสั่งออกนอกราชอาณาจักร เจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็เลยอนุญาตให้ออกนอกราชอาณาจักร ตามพรบเข้าตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เครื่องบินออกจากดอนเมือง สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที อันนี้เป็นคำชี้แจงแต่ข้อจริงคงตรวจสอบไม่ยากว่าเป็นยังไงเอาเป็นว่า ไปแล้ว นะ ไปแล้วจะไปรับจะกลับมาหรือเปล่าอันนี้ผมว่าคำตอบ แทบไม่ต้องคิดนะฮะท่านที่ดูอยู่ลองช่วยกัน ส่งข้อความมาบอกกันหน่อย คิดว่าคุณทักษิณจะกลับไม่กลับเราชวนคุยเล่นๆนะ ลองดูไอเดียฮะถ้าคิดว่า คุณทักษิณจะกลับประเทศไทยเอาดีกว่ากดหนึ่งมาแล้วกันนะ คิดว่าคุณทักษิณจะกลับประเทศไทยกดหนึ่งไม่กลับกดสองฮะ รางวัลคือคำขอบคุณสำหรับร่วมแสดงความคิดเห็น กลับ คุณทักษิณกลับไทย หนึ่งไม่กลับแล้วหายไปแล้ว กดสอง กลับกดหนึ่งไม่กลับกดสอง นะนี่ก็เป็นเรื่องของ อ่าคุณทักษิณซึ่งมัน อย่างที่บอกมันเป็นปฏิบัติการสายฟ้าแลบ ปฏิบัติการทะลุเมฆ ปฏิบัติการยิ่งกว่าหนัง วางแผนมันคงน่าจะนานมาก นะฮะ นานมากจริงๆก็ แต่ก่อนหน้านั้นก็มี มีการรายงานข่าว อย่างเป็นทางการแต่ว่าต้องยอมรับว่าเป็นรายงานข่าวแบบ ด่วนๆนะ บอกว่าที่บินไปเนี่ยไม่ได้ ไปคนเดียวนะครับ มี ครอบครัวไปด้วยทั้งหมดห้าคน ห้าคนในในงานข่าวบอกว่า หนึ่งในห้าก็คือคุณ พินทองทาคุณากร ลูกสาว เดินทางไปกับคุณพ่อ นะฮะ แต่ว่า เอาละตอนสองทุ่มสิบเอ็ดนาที ก็ พินทองทาก็โพสต์ บอกว่ากล่อมลูกนอนอยู่ที่ไทยค่ะ งงกับข่าวมากมายไปเรื่อยนะฮะ ก็ลองดูครับ ไอ้นี่พิสูจน์ไม่ยากอะไอ้ตอนโพสต์อยู่ประเทศไหนก็ได้นะแต่ว่า เออ เดี๋ยวไม่ยากอะเรื่องอยู่ที่ไหน แต่ว่าก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อตอนนี้สำรวจรายชื่อแล้วก็ไม่มีคุณไม่มีคุณพินทองทาที่ บินไปด้วยนะครับ ก็เลยโพสต์ว่ากล่อมลูกอยู่ที่ไทยค่ะไม่ได้ไปด้วยนะคะ ส่วนที่คนที่ไปด้วย มีใครบ้างคะ เท่าที่ตรวจสอบชื่อที่ปรากฏตอนนี้นะครับ มี ผู้โดยสารไปทั้งหมดห้าคน คุณสมล่าจรัสแพรว ยอมรับว่าไม่รู้จักครับ คุณธวัชชัยเคลือบเมฆ คุณประเทืองมรชัยภูมิ คุณแก้วใจสิงห์ทอง และ ทักษิณ ชินวัตร นี่เป็นชื่อของ ผู้โดยสารที่ ไปนะฮะแต่ว่าคาดว่าห้าคนนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นทีมอารักขาของคุณทักษิณ ชินวัตรแต่ว่าดูชื่อแล้วไม่ค่อยคุ้น นะไม่ค่อยคุ้น อืม เพราะว่าดูจากรายชื่อเมื่อสักครู่เดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าไปดูที่ สำนักข่าวอิสรานิดหนึ่งพอดีแวบเข้ามานะครับว่า พอจะมีประวัติอยู่บ้างว่าเป็นใคร ขออนุญาตอ้างสำนักข่าวอิสรานะครับคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์พี่เก๋พี่เก๋ขออนุญาตนะครับ อ่า รายชื่อผู้โดยสารร่วมคณะทักษิณ เป็นอดีตหน่วยซีลอารักขาช่วงหนีคดีด้วย นะครับอย่างที่บอกว่าที่อ่านชื่อไปแล้วสี่คน สี่คน นะฮะ ก็ เดี๋ยวนะครับผมดูธวัชชัยร้อยโทธวัชชัยกลีบเมฆ เคยเป็นอดีตนายทหารหน่วยซีลแห่งกองทัพเรือครับ คนนี้ทำหน้าที่อารักขาคุณทักษิณมา กว่า ยี่สิบ ปี ทั้งช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็น ช่วงที่ หลบคดีอยู่ต่างประเทศก็จะเป็นหน่วยอารักขานะ ร้อยโทธวัชชัยกลีบเมฆสงสัยไม่โดนปลดออกมา ก็จริงจำได้ไหมฮะมี ตำรวจคนหนึ่งที่อารักขาคุณทักษิณนะ ขนาดเก็บหนีไปต่างประเทศก็ยังอารักขา ช่วงคุณยิ่งลักษณ์นี่นี่คนละคนกันนะ คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกก็อารักขา ช่วงนี้ก็ตามอารักขา ใช้คนของหน่วยของทหารหน่วยราชการไปอารักขาได้ด้วยนะ นะฮะ แล้วก็มีคนหนึ่ง คุณ เดี๋ยวนะเขาเป็นชื่อภาษาอังกฤษผมต้องแกะภาษาไทยอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะแกะภาษาไทยนิดหนึ่ง เอ่อ อืมอืมอืมแกะเป็นภาษาไทยนิดหนึ่งครับเวลาอ่านภาษาอังกฤษอ่านยากๆ คุณ สมล่าจรัสแก้ว ใช่ไหมครับแค่ครับคุณสมล่า จรัสแพรวจรัสแพรวจรัสแพรว เอ่อข้อมูลออนไลน์ครับ ทำงานอยู่ที่บริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัด เอส ซี Asset ที่บริษัทของคุณทักษิณแหละคือคุณทักษิณ นะฮะ นี่ก็มีชื่อสองชื่อนะแต่เอาว่าก็เป็นหน่วย เขาเป็นหน่วยที่อารักขาก็คนที่เกี่ยวข้องอะนะ คงไม่ต้องมีบิ๊กเนมนะ ก็เอาว่าไปกันแล้วห้าคน นะฮะ อ่า ก็ ทำไมถึงไป ลองคิดดูว่าทำไมถึงไปทำไมไม่อยู่ ไม่อยู่รอรัฐบาล ใหม่ ไม่อยู่ช่วยไทยรักไทยในการ กอบกู้พรรคก่อนหรือครับ นะฮะ เพราะว่า วันพรุ่งนี้ ถ้าเป็นไปตามคาดซึ่งก็ไม่ผิดคาดล่ะ นายกรัฐมนตรี ก็จะเป็นชื่อคุณ อนุทินชาญวีรกุลครม.มีโผล่ละ เอาละคงจะร้องยงร้องยีก็บ้านไป แต่นายกชื่ออนุทิน อนุทินมา เอาตรงนะท่านว่าที่นายกนะ ผมตามเช็คบินอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะต้องเป็นฝ่ายค้านแล้วมันต้อง นาทีนี้ก่อนยุบสภาต้องกอบกู้พรรคต้องเรียกความเชื่อมั่นต้องมีคนชื่อทักษิณอยู่นะสำหรับพรรคเพื่อไทย เออทำไมชิงหนีออกไป ผมก็ยังคิดว่าคงจะ คิดแบบชั้นเดียวอะผมไม่มีอะไรลึกอะ เรื่อง คำ ตัดสินคดีของทักษิณวันที่เก้า กันยายนที่จะถึงนี้ น่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ดูแล้ว ไม่มี โอกาสที่จะเป็นบวก สำหรับคุณทักษิณ เพราะว่า ถ้าดูจากข่าวตามในเรื่องที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้าง จะเชื่อหรือคาดการณ์ได้ว่า หมอหรือว่า เจ้าที่กรมราชทัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง ก็น่าจะปฏิเสธ ความ รับผิดชอบได้ยากนะ นั้นแต่ว่าก็กำลัง คิดกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณทักษิณแกบอกว่าก็ ผมก็เป็นนักโทษอ่ะ จะเอาตัวผมไปอยู่ไหนก็ผมไม่รู้ทำยังไงถูกไหม ขึ้นอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าที่เกี่ยวข้องนะ แต่ว่า เอาว่า รูปการ คดีเนี่ย ก็คงจะคาดการได้พอจะคาดเดาว่าเป็นยังไงสำหรับเจ้าหน้าที่และ บุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจากราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลตำรวจก็ตามแต่ แต่ว่าคุณทักษิณจะไม่ติดคุกจริงอ่ะ แล้วเกิดต้องไปติดคุกใหม่เนี่ยมันก็ แกจะรับไม่ได้นะ อาจจะรับไม่ได้เพราะว่า เดิมเคยคิดว่าอย่างนี้ฮะว่านี่เป็นการแบบใช้ความ คาดคิดนะฮะคาดคิด ว่าหากสมมุติว่าผมถือว่าสมมุติว่า คุณทักษิณต้องกลับไปติดคุกใหม่สักหนึ่งปีแล้วกันเพราะที่ผ่านมา ถือว่ายังไม่ได้ติด หรือติดแค่หนึ่งวันเนี่ย ก็อาจจะต้องไปติดคุกก่อนสักครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือก็ไป ติดที่บ้านหรือไหนก็ตามแต่เพราะว่าระเบียบของกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาแล้วก็เอื้ออยู่นะ ซึ่งทีแรกคิดผ่านๆก็เออก็น่าน่าถ้าเป็นรูปการนี้ก็ไม่น่าจะลำบากใจ เพราะอย่างน้อยก็ ติดคุกนิดหน่อยแล้วก็ติดในบ้าน แล้วก็ เอาก็พูดเถอะสามารถที่จะขยับเคลื่อนไหวทางการเมืองได้อยู่นะ แต่มันนึกอีกทีนึงให้คุณทักษิณเคยลั่นวาจาไว้ว่า คนอย่างผมจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ผมเชื่อแกคิดอย่างนั้นนะ คนอย่างคุณทักษิณจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ ไปดีกว่า ทะลุเมฆ ขี่เครื่องบิน ไปเลย ก็เป็นไปได้ นะฮะ ไม่รู้จะคิดอย่างอื่นไหมนี่เราคิดคิดชั้นเดียวไม่มีอะไรตื้น ไม่มีอะไรที่มันลึกกว่านั้นเลย แต่เชื่อว่าท่านที่ดูอาจจะมีข้อมูลที่มากกว่าผมนะ เออ ถ้าเขาไม่กลับมา ถ้าเขาไม่กลับมา จริงๆก็เห็นใจ คนในครอบครัวนะ เฉพาะนายกรัฐมนตรีเนี่ย ยังมีคดีอยู่เหมือนกันนะครับ นะฮะ ผู้เป็นพ่อก็ไม่รู้จะกลับมาไหม นะ ตอนนี้คุณ คุณปูเอง ยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ เดิมที่คุณทักษิณบอกว่า จะได้กลับ ประเทศไทย มาเล่นน้ำสงกรานต์ ปิ๊กบ้านเฮาที่เจียงใหม่นะฮะ เมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วจำไม่ได้ เกือบสองปีที่แล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้กลับแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้กลับละ แต่ถ้าคุณทักษิณยังไม่กลับมาจริงเนี่ยผมว่าอืมก็น่าเห็นใจนะคนในครอบครัว อาจจะ ตัวเดียวอ้างว้างหน่อย นะครับ โอ้ ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในเวลาอัน รวดเร็วมาก กำลังตามข่าวเรื่องของ นายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ครม.วันพรุ่งนี้ เอ่อเรื่องคุณเท้งพรรค ประชาชนจะใจอ่อนกับ เอ่อข้อเสนอ ที่ไม่อาจ รับได้ของพรรคเพื่อไทย นะฮะยุบทันทีถ้าเลือกเราเนี่ยนะ มุมมันเปลี่ยนเลยนะมุมมันข้ามช็อตเลยอะ โอ้ช่วงที่การเมืองมันแบบต้องติดตามกัน เป็น นาทีต่อนาทีหรือทุกสิบนาทีสิบห้านาทีใช่ไหม ช่วงก่อนก็ตามกันว่าเอ๊ะตกลง จะ คุณเท้งพรรคประชาชนจะเลือกใคร ลุ้นอยู่สองวันอ่ะ สามวัน พอรู้ว่าจะเลือกใคร ต้องลุ้นต่อว่า คุณภูมิธรรมยุบสภา สำเร็จไหมโอ้ พอลุ้นต่อว่า ยุบไม่สำเร็จ เอา ก็มานั่งดูต่อว่า คุณอนุทิน จะเข้าถึงป้ายอย่างสบายๆไม่ใช่ซะแล้ว เสนอคุณ ชัยเกษมมาละ ทั้งหมดนี้เป็นข่าวที่กำลังร้อนแรงในมุมคนทำข่าวนะ โอ้ทีมงานนี่พร้อมพรึบทุกสำนักข่าว แต่พอตอนหัวค่ำตอนนั้นแหละคุณทักษิณแก แกมาเหนือเมฆแกทำให้ประเด็นข่าวนี่โอ้โหแบบ ต้องจับตามอง เออ ก็ล่าสุดก็เป็นอย่างนี้แหละครับส่วน ข้อมูล เอ่อที่จะยังไงจะไปถึงดูไบจริงหรือไม่ผมว่าประมาณสักตีสองก็น่าจะรู้ แต่ถ้าง่วงนอนนะครับ ค่อยตื่นมาดูก็ได้ไม่อยากเห็นสภาพแบบ มานั่งดูบอลนะเป็นซอมบี้แล้วก็ตอน ตีสองมาลุ้นต่อว่าจะถึงหรือไม่ถึง อย่างไร อืม โอเคก็เช็คเช็คบียืนยันอีกทีนะครับว่าที่ ออกจากสิงคโปร์แล้วก็ อยู่บนเครื่องเนี่ย มีกาดใกล้ตัว เป็นทีมงานห้าคนไม่มีลูกๆไปด้วยอ่ะอันนี้ ยืนยันนะครับว่าไม่มี ลูกๆไปด้วย นะฮะ จริงๆมีคำถามเยอะ นะครับว่าเอ๊ะ ไอ้เครื่องบินส่วนตัวเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางออกนอกเส้นทางเนี่ย มันต้องขออนุญาตหรือเปล่า นะฮะหรือว่าเขารับลงพางเปลี่ยนแผนการบินแบบไฟแผนได้หรือไม่ นะ ก็ จริงมี มีข้อมูลที่แชร์กันอยู่เหมือนกัน นะฮะ ก็ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ เอาเป็นว่าการ การขออนุญาต ไฟแพลนเปลี่ยนเส้นทางเนี่ยนะครับ ต้องแจ้งล่วงหน้าให้กับหน่วยงานควบคุมการจราจรทางอากาศ เรียกว่า Air Traffic Control หรือ เอ ที ซี เนี่ยครับอย่างน้อย หกสิบ นาที ก่อนขึ้นเครื่อง แล้วต้องแจ้งสนามบินปลายทางครับ ความสูงที่จะ ขอบิน ชนิดของเครื่องต้องแจ้งด้วย พอหน่วยควบคุมการจราจรทางอากาศหรือเรียกว่า เอ ที ซี ตรวจสอบเครื่องบินตามเหมาะสมของความสูงที่ขอข้อมูลเรียบร้อย ก็จะแจ้งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ประสานทุกน่านฟ้าเพื่อความปลอดภัยไม่ทับซ้อนกัน แล้วที่เครื่องบินคุณทักษิณต้องบินวนสองรอบเนี่ย น่าจะเป็นช่วงนักบินขอเปลี่ยนแปลงเป็น flight plan นะเปลี่ยนแผนบิน นะฮะการเปลี่ยนเส้นทางหรือ flight plan เนี่ย ทำได้ระหว่างเดินทาง โดยนักบินครับ แต่ว่าต้องแจ้งขอหน่วยงานควบคุมจราจรทางอากาศ ที่เครื่องกำลังบินอยู่ อนุญาตก่อน โดย เอ ที ซี จะประสานทุกหน่วยงานน่านฟ้าที่เครื่องบินจะบิน จะบินผ่านแล้วก็ตรวจสอบแน่ใจว่าการเดินทางปลอดภัยไม่ทับซ้อน ไม่ชนกับเครื่องบินอื่นๆ จนมั่นใจว่าปลอดภัยก็อนุญาตให้เปลี่ยนเส้นทางนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับว่า คุณทักษิณตอนนี้ชัดเจนแล้วนะฮะ